สามัคคี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนนารีราษฎร์สามัคคี ภายใต้รั้วน้ำเงินเหลืองแห่งนี้ ตั้งอยู่เลขที่ 35 หมู่ 24 ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร บนเนื้อที่จำนวนทั้งสิ้น 17 ไร่ 58 ตารางวา มีชุมชนอยู่ในเขตพื้นที่บริการจำนวนทั้งสิ้น 6 หมู่บ้าน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการดร.สมชาย ศรีสุข ปัจจุบันมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน และมีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งหมด 136 คน สามัคคีได้ยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงานในโรงเรียน โดยแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ให้สอดคล้องและเป็นไปตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 การส่งเสริมการบริหารวิชาการในสถานศึกษา ในระดับชั้นประถมวัย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีกิจกรรมสร้างสรรค์งานศิลปะ เช่น กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย การฝึกกิจกรรมภาพฉีกตัดปะ จนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ระดับกลุ่มโรงเรียนนาบ่อคำ จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ผ่านมา ในระดับชั้นประถมศึกษา มุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพและความรู้ ความสามารถอย่างเต็มที่ มีแผนการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นในทุกระดับชั้น มีโครงการและกิจกรรมที่สนับสนุนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เช่น กิจกรรมห้องสมุด กิจกรรมติวการสอบ RT NT และ O-NET กิจกรรมนิเทศในชั้นเรียน นิเทศหลักสูตร เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามเป้าหมายที่ได้จัดวางไว้ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะทางด้านภาษาอังกฤษโดยครูเจ้าของวิชา ทั้งนี้ได้มีการน้อมนำเอาพระราโชบายในรัชกาลที่ 10 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่งของครอบครัวและสังคมสืบต่อไป ด้านที่ 2 การส่งเสริมการบริหารงบประมาณในสถานศึกษา มีการจัดทำนำเอาผลการพัฒนา จุดเด่น จุดด้อย จากการปฏิบัติงานในสถานศึกษาของปีงบประมาณ 2566 มาวางแผน ประชุมหารือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สำรวจความต้องการของชุมชน ผ่านการประชุมผู้ปกครอง การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อนำข้อมูลมาจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2567 มุ่งเน้นให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารงานราชการ มีการรายงานการติดตามการใช้งบประมาณ เพื่อให้ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำทะเบียนคุมเงินงบประมาณ มีการดำเนินการจัดซื้อ จัดจ้าง ให้เป็นไปตามกฎหมาย มีการส่งเสริมให้ผู้รับผิดชอบด้านการบริหารงานงบประมาณ และพัสดุได้เข้ารับการอบรมพัฒนาความรู้อยู่เสมอ ด้านที่ 3 การส่งเสริมการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา มีการวางแผนโครงการ กิจกรรม ที่สอดคล้องกับการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา การดำเนินกิจกรรม และอบรมให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้เป็นไปตามการประเมินผลการปฏิบัติงาน วPA มีครูผู้สอนครบชั้นและตรงตามวิชาเอก มุ่งเน้นให้ครูมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ มีการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง มีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับเพื่อนครูในทุกวาระโอกาส เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านที่ 4 การส่งเสริมการบริหารงานทั่วไปในสถานศึกษา มีการบริหารงานตามโครงสร้างพื้นฐานของสถานศึกษา มีการนำเอาเทคโนโลยีมาจัดทำเป็นข้อมูลระบบสารสนเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการบริหารจัดการ มีการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ ที่ให้สวยงาม สะอาด และปลอดภัย โดยคำนึงถึงผู้เรียนเป็นสำคัญ ทางโรงเรียน Nareeratsamakkee ได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและเอกชน ในการให้ความช่วยเหลือในทุกภาคส่วนมาโดยตลอด เช่น การได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียน Nareeratsamakkee และผู้ปกครอง ชาวบ้านในเขตพื้นที่บริการ ได้มอบทุนการศึกษา ทุนสนับสนุนการปรับปรุงห้องคอมพิวเตอร์ มีการปรับปรุงและซ่อมแซมห้องสุขา เพื่อสุขลักษณะที่ดีของนักเรียน จากความมุ่งมั่นและความร่วมมือจากทุกฝ่าย ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียน Nareeratsamakkee เป็นผู้ที่มีน้ำใจ คอยช่วยเหลือสังคม เป็นคนดีของชุมชน ตามเจตนารมณ์ของรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่ได้ส่งต่อมาถึงรุ่นน้องในทุกวันนี้ และจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่ 1 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง ให้เธอเติบโตด้วยความกล้า ก้าวไปข้างหน้าฝ่าพงหนาม ดวงใจมิหยุดพยายาม กล้าจักเดินตามหนทางตน ให้เธอเติบโตด้วยความคิด เรียนรู้ชีวิตทุกแห่งหน ตรองด้วยปัญญาอันแยบยล รู้คิดรู้ค้นรู้ตนเอง